สวัสดีค่ะ มาพบกับหมวยในช่อง YouTube ถามประกันกับ อี พี หนึ่ง ข้อตกลงคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบ Health Fit ดี ดี ในข้อที่สอง ผลประโยชน์กรณีไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หมวดที่หก ถึงหมวดที่แปด หมวดที่หก ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงก่อนและหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์สำหรับค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงก่อนและหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ดังนี้ หมวดย่อยที่ หกจุดหนึ่ง ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงและเกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันก่อนและหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์สำหรับค่าตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ ค่าตรวจวินิจฉัยทางพยาธิวิทยา ค่าตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยา และภาพการแพทย์ ค่าบริการรังสีร่วมเพื่อการวินิจฉัย ค่าบริการเวชศาสตร์นิวเคลียร์เพื่อการวินิจฉัยตรวจหัวใจด้วยคลื่นไฟฟ้า ค่าแพทย์อ่านผลตรวจวินิจฉัยดังกล่าว วงเล็บถ้ามี และค่าบริการทางการแพทย์อื่นเพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงและเกิดขึ้นภายใน สามสิบ วัน ก่อนหรือหลังการพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งนั้น หมวดย่อยที่ หกจุดสอง ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน สำหรับการรักษาพยาบาลต่อเนื่องภายใน สามสิบ วัน หลังจากออกจากการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งนั้น บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์สำหรับค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น จากการรักษาพยาบาลต่อเนื่องในแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลภายใน สามสิบ วันหลังออกจากการเข้าพักรักษาเป็นผู้ป่วยใน ทั้งนี้ไม่รวมค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยครั้งนั้น หมวดที่ เจ็ด ค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บกรณีผู้ป่วยนอกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของการเกิดอุบัติเหตุต่อครั้ง บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์สำหรับค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บเนื่องจากอุบัติเหตุในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลในแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลสำหรับการบาดเจ็บซึ่งเป็นผลโดยตรงจากอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากเวลาที่เกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง หมวดที่ แปด ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู หลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์สำหรับค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู ค่าบริการกายภาพบำบัด ค่าบริการกิจกรรมบำบัด ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมศาสตร์แพทยศาสตร์ ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแพทย์ เวชศาสตร์ฟื้นฟู หรือนักกายภาพบำบัด ค่าเครื่องมือและเวชภัณฑ์สำหรับการรักษาต่อเนื่องในแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาล หลังออกจากการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ทั้งนี้ไม่รวมถึงค่าบริการทางการพยาบาลและจิตวิทยาคลินิก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี หนึ่ง ข้อตกลงคุ้มครองของสัญญาพิเศษเพิ่มเติมแบบ Health Fit ดี ดี ในข้อที่สอง หมวดที่หก ถึงหมวดที่แปด และหมวดที่เก้า ถึงหมวดที่สิบสาม เราจะไปต่อกันใน อี พี ที่สอง นะคะ และหมวยขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์โครงการตัวแทนมาตรฐานในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ขอเชิญเพื่อนๆนะคะที่อยากรู้เรื่องของอุตสาหกรรมประกันชีวิต หรือสนใจในอาชีพตัวแทนประกันชีวิต สแกนทักหาพวกเราได้ เพื่อที่เราจะได้ดึงทุกท่านนั้นเข้ากลุ่มย่อยของ Zoom เป็นการสัมมนาออนไลน์นะคะ ยังไงพบกันในวันอาทิตย์ที่เจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้หมวยก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ